โอ้ จอมลงทุนมาแล้วครับ หัวหน้าจร๊ย สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ วันนี้ก็อยู่กับหัวหน้าจร๊ยครับ จอมลงทุนครับมาคันเดียวเขามาทำอะไรตรงนี้ครับ พาเจ้าแคทสามสองศูนย์ ดี จี ซี ครับออกงาน ซอยนี้จำกันได้นะ มาแล้วครับ โอ้เขาล้าง กิ๊กเลยครับ โอ้ เขามากี่คันเดี๋ยวมาดูกันครับ แต่นี้ย้ายมาก่อน สองคันเทรลเลอร์กับอ่าแมคโครครับ <laughs> นำทีมโดยหัวหน้าจร๊ยครับ จอมลงทุน ตรงนี้เคยถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้ดูแล้วครับ เขาจะอยู่บนภูเขา ดินสูงสูง โอ้ นี่แหละครับสายโหดของเราครับนานๆได้ เอาแคทตัวนี้ออกมาโอ้ เป็นไรหรอ เอก ท่อซิ่ง ทางแคบๆครับ กับรถใหญ่ๆ เฮ้ยมากี่คัน ไม่มีหกล้อป่ะ
มาคันเดียว
มาคันเดียวครับไป มาทำอะไรไม่รู้มาตีป่า <laughs> โอ้ สายโหดครับ
ขายครับเดี๋ยวจะขายให้คันนี้
อะไรนะ
เดี๋ยวจะขายให้แต่คุณ
อันนี้ขายป่ะขายเท่าไหร่
แปดแสนห้า
แปดแสนห้า อ้าวใครสนใจมาซื้อแปดแสนห้าครับ
ถ้าจะทุกเอาก็ เอาไปเลย
<laughs> ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปดู เพราะว่าคลิปนี้ จะเป็นคลิปพิเศษ จะไม่มีหกล้อมาครับ <laughs> เขามาทำอะไรไม่รู้ จอมลงทุนจริงๆครับ เพื่อมาตักอะไรสักอย่าง นี่เลยครับ อันนี้เป็นกองดินนะ ที่หัวหน้าจร๊ยเอามาสต็อกครับ มาคนเดียวจริงๆคันเดียวเดี๋ยวเขาก็ จะไปเอาหกล้อมาเนาะ บันไดลงเลย
เอาเอา
เท่าแกเขาจะออกหัวลากป่ะ
เขาจะไปเอาซีรีส์เจ็ด
เอาซีรีส์เจ็ดครับหัวลากเอาไว้ลาก คันนี้โดยเฉพาะเลยครับจะไปทำงานไกลๆ เพราะว่าอันนี้คนไปโดนจับแน่นอนน้ำหนัก
รถไหนก็โดน
รถไหนก็โดนป่ะ ฟันปีศาจก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับช่วงนี้ไม่ได้ออกงาน อันนี้น่าจะเป็นวัน วันแรก ที่หายไปหลายๆวันนะ ยางอ่อนบ่
ยังโคลด
ยางคลอดยางลิก เขมร ว่าลิกแปลว่าคลอดไทยคลอด <laughs> เอาลงเลยครับ มีงานทำเหมือนกันทุกวันเหมือนกันหัวหน้าจรวย นิดๆหน่อยๆก็ย้ายมาครับ มาตักทรายอันนี้ประมาณสองเที่ยวจอมลงทุนครับ จอมลงทุนจริงๆไม่ได้โม้ โอ้ยลั่นเว้ย อ่ะ ดีดเขาดีดเพื่อให้ไอ้บันไดไอ้ขาตั้งนั่นแหละ มันยันไว้ ลงแบบสบายๆนิ่มๆครับ ชินแล้ว นานๆได้เจอจอมโหด หรือว่าเจ้าฟันปีศาจออกงานครับ แต่ว่าไม่ได้อึกกระเริกเท่าไหร่หรอก แป๊บเดียวก็จะย้ายเข้าบริษัทเลยครับ อันนี้มา ขุดทรายเฉย ทรายที่สต็อกเอาไว้ครับเฮ้ยโอ้ โอ้เจ้านี่ ต้องอยู่ไกลๆครับห่างทิ้งระยะห่างประมาณห้าเมตร ถึงจะปลอดภัยนะ เดินขึ้นเลยครับ เจ้าไขลาน ชอบมากครับคันนี้ เดี๋ยวเขาก็กลับไปเอา หกล้อมานะ เจ้ารถคงคุยครับ มาเพื่อ ตัก แล้วก็ขับไปหน้างานครับ ส่วนเจ้าแคทตัวเล็กๆจะอยู่หน้างานครับ จอมลงทุนครับขึ้นภูเขาเลย อันนี้สต็อกไว้นานหลายปีแล้วครับ เพราะว่าบริษัทนี้ทำ เกี่ยวกับ งานคอนกรีตด้วยครับต้องเอาตัวนี้แหละไปรองพื้นก่อน ก่อนจะเทคอนกรีต โอ้ ตอนนี้เราก็อยู่บนเทรลเลอร์นะ โกยมาแล้วครับ เตรียมให้เจ้าร็อกคงคุยมาครับเดี๋ยวเขาไปเอาร็อกคงคุยมาวันนี้ขับสามคันเลย วันเดียวเลย ส่วนช่างเขียว น่าจะไม่ได้มาแล้ว เพราะว่าไม่ค่อยมีงานครับอันนี้งานหัวหน้าจรยคนเดียวเลย เขาแกใช้คุ้มเลยครับ <laughs> คนเดียวขับสองสามคัน อ่าจอดท่าขายเห็นไหม <laughs> มาที่ไรก็อย่างนี้เลย จอดท่าขายเลยครับ หรือว่าจะจะขายคันนี้ด้วยหรือเปล่าหัวหน้าจรยจะออกคันใหม่ ฮะ เดี๋ยวไปเอาของคุยมาเลย
อยู่อ่ะ ไอ้ที่ทำเครื่องใหม่
อ๋อที่ทำเครื่องใหม่
ว่าจะแรงไม่แรงไม่รู้ ไอ้เมื่อวานนี้ขับไม่ใจเลยครับ
เฮ้ยทำอะไรน่ะ นึกว่าจะเยี่ยว เมื่อวานไม่แรงวะ ไม่แรงครับเมื่อวาน
เดี๋ยววันนี้เราจะดูว่าเราขับถึง เป้าหมายเปล่า
<laughs> ยอมลงทุนจริงๆครับทำคนเดียวอันนี้กี่เที่ยวเที่ยวเดียวป่ะ
นี่ เกือบหลายเที่ยวอยู่ครับ
อ๋อหลายเที่ยว ไม่เอารถร่วมป่ะ
ดูเลย
ไปไหน
ดาวรถอ่ะ
เอารถป่ะ บริษัทหยุดป่ะ
ฮะ
บริษัทหยุดป่ะ เท่าแกอยู่ไหม แกไม่อยู่ครับ เดี๋ยวรอตรงนี้แหละ
ฮะ
เดี๋ยวจะจะเฝ้ารถนี้อยู่
เอ๊ะดู
เดี๋ยวเราไปกับหัวหน้าจอยเลย
เอา
ไปเลยครับ
เออดู
ไปกับหัวหน้าจอย วันนี้วันว่างๆครับ <laughs> ใครสนใจมาซื้อแปดแสนครับแปดสิบห้า เจ้าปูเฟีย กลับรถตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ ขายวัสดุก่อสร้างของ ตังเจริญครับใครมา ใครสนใจมาซื้อหินซื้อปูนซื้อทรายแถวนี้ได้นะ วันนี้กลับรถเขาไม่ว่าบ่
อ่า
โอ้ทำไมมันสะอาดขึ้นวะเก็บอะไรออกจาก รถคันนี้แต่ก่อนจะรกรุงรังมาก ง่ายจะ ทำความสะอาดได้สุดยอด
แต่ตรงพอเอาอยู่
พอเอาคืออะไร
แปดแสนห้าเอาไปขนเอ่อเขียวมรกต
<laughs> แปดแสนห้า เอาใครสนใจมาเอามาเอาเด้อ แปดสิบห้า ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนค่อยเอา เห็นไหม แต่นี่เป็นเพลาเดียวด้วยเนาะ
เอาเดียวครับ
เพลาเดียวไม่เปลืองน้ำมันครับ
เครื่อง เอช โอ เจ็ด ซี Turbo
เอช โอ เจ็ด ซี
เทอร์โบ
Turbo
เล่นพร้อมทะเบียนพร้อม
เล่นพร้อมเล่มพร้อมทะเบียนพร้อม
แจ้งเปลี่ยนแล้วหมดทุกอย่าง
มี จี พี เอส ด้วยเห็นไหม สนใจสอบถามมาได้ครับ เรื่องแสงเคหกิจ ไป โอ้ แรง รุ่นรก
ด้วยรถ ตัวรถเดอะ ได้เดอะ
มาถึงหน้าบริษัทแล้วครับบริษัทวันนี้ปิดนะครับ
วันอาทิตย์
เป็นวันอาทิตย์หยุดหนึ่งวัน ส่วนคุณปูก็จอดเทะเลย ใช้งานได้หรือเปล่าเนี่ย
เออวัน
อ๋อ ใช้งานได้แล้วครับแต่ไม่รู้ว่าความแรงมันเป็นยังไง นี่ครับนานๆเราจะ
ใช้งานได้ประมาณเอ่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นานๆเราเข้ามาบริษัทหนึ่งครั้งครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันเหลือนะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> อันนี้เอาปั๊มของไอ้โกเบมาใส่นะ
กุศดะ
กุสดะ เดี๋ยวมาดูข้างในโจจะเอาคงคุยหรือเอาคันไหนไปครับไปขนทราย
เราหลายคันพูดครับ
หลายคัน นายโจคุมหมดเลยครับทั้งหมดนี่แหละ รถขับคันไหนก็ได้คันไหนสตาร์ทไม่ติดไม่เอาไปครับ จะมีกระตุกไหมวันนี้
จุยจุยเบโตรเกรดไหน
โอ้
เยอะชาติ
ใช้งานใช้การอย่า อะ ลงเลยครับ นี่ครับบริษัท เฮียสวัสดีครับ